ทั้งหลาย โปรดเตรียมตัว ตั้งใจ ปฏิบัติจิตภาวนา ที่เราทั้งหลายได้มีศรัทธา ออกมาสวดมนต์ทำวัดไหว้พระ ทุกวันทุกวัน นับตั้งแต่ เราได้ตั้งวัดมา เราทำไม่ได้ขาด เปลี่ยนกันมาอยู่เสมอ เว้นไว้แต่มีธุระจำเป็นจริงๆนับว่าเป็นโชคดี เราทั้งหลายได้ถือโอกาส ในการนี้เข้ามา ฝึกปฏิบัติอบรม ทางจิตภาวนา เป็นการปฏิบัติตามปฏิปทา ขององค์สมเด็จพระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า เราได้ ทำตามโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ เราได้ปฏิบัติ เจริญรอย ตาม พระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การภาวนานี้ท่านจัดเป็นการบำเพ็ญกุศล อย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าบางครั้งจิตของเราจะไม่สงบก็ตาม แต่ก็ยังเป็นกุศล เพราะศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส และการปฏิบัติ กระทำของเราอยู่ เราได้เสียสละเวลา เราใช้ความเพียรพยายาม เราใช้ ความเชื่อความเลื่อมใส เราได้ปฏิบัติ ดูให้รู้จิตใจของเรา จิตใจของเรานี่อยู่ในฐานะใด มีความสุขหรือมีความทุกข์ เราก็จะได้รู้ เป็นโอกาสที่เราจะได้แก้ไข ในเมื่อจิตใจของเรา อยู่ในสภาพแห่งความไม่สุข เราก็จะได้ปรับปรุงจิตใจของเราให้มีความสุข เพราะความสุขนี้เราสามารถที่จะ อบรมฝึกฝน ให้ได้ประสบ ความสุขได้ ถ้าหากว่าความสุข ไม่มีการอบรมได้แล้ว พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ไม่ได้ทรงสั่งสอน ไม่ใช่ได้แต่เฉพาะพระองค์ และสาวกของพระองค์บางองค์เท่านั้น ท่านว่าเป็นสาธารณะทั่วไป ใครมีศรัทธาเลื่อมใสตั้งใจปฏิบัติจริงๆแล้ว บุคคลคนนั้นก็สามารถจะถือเอาประโยชน์ความสุขจากการประพฤติธรรมและการปฏิบัติธรรม อันเป็นเหตุให้นำความสุขมาให้ เราทั้งหลายพึงสำเนียกศึกษาด้วยความยินดี ด้วยความพอใจถือว่าเป็นบุญญาลาภของเราอย่างประเสริฐ เรามาอยู่ ทางไกลแสนไกล ซึ่งเมื่อก่อนนี้พระพุทธศาสนา ยังไม่ เข้ามาในดินแดนนี้ มีแต่อยู่แต่ที่อื่น ตอนนี้พระพุทธศาสนาเข้ามา ได้มีวัดวามีพระเจ้าพระสงฆ์ ทั้งนี้ก็อาศัยชาวพุทธเรามาอยู่เป็นจำนวนมาก พลังแห่งศรัทธาบรรดาชาวพุทธที่มาอยู่ในดินแดนนี้ มีความปรารถนาอยากจะมี การประพฤติปฏิบัติฝึกหัดอบรม ทาง ศาสนา จึงดลบันดาลให้มีวัดวาขึ้นมา ตั้งเป็นหลักฐานให้เราได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติ เราก็ได้ฉวยโอกาส ในตอนนี้ศึกษาปฏิบัติสมที่จิตของเรามีศรัทธา ทีนี้วกเข้ามาการปฏิบัติให้สู่ ให้ได้สู่ความสุข พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังบ่อยๆแต่ถ้าจิตใจของเราไม่ได้ปฏิบัติ ก็ไม่มีความสงบเราก็ยังไม่ทราบแน่ในใจว่าความสงบจะเป็นความสุขจริงหรือไม่ เพราะเรายังไม่ ได้ประสบในตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะได้ทราบธรรมะข้อนี้ ให้แจ้งชัดในใจของเราเราก็พยายามประพฤติปฏิบัติอบรมจิตใจของเราให้สงบ การอบรมจิตใจให้สงบนั้น มีทั้งสิ่งที่ควรละ ที่พระพุทธเจ้าสอนให้ละ ถ้าไม่ละแล้ว สิ่งเหล่านั้นมาก่อกวนจิตใจหรือขัดขวางจิตใจของเราไม่ให้สงบได้ ในส่วนที่เราจะต้องสอดส่องดูบางส่วนที่เราจะต้องละเราก็ต้องละ สิ่งที่ควรเจริญเราก็ต้องเจริญให้มี สิ่งที่ควรละเรียกว่าปหากปธรรม คือธรรมที่ควรละในอย่างหนึ่ง สิ่งที่ควรเจริญนั่นเรียกว่าภาเวตปธรรม ธรรมที่ควรเจริญคือภาวนา ได้แก่สติเราควรเจริญให้มีขึ้นให้ปรากฏขึ้นประจำในจิตของเรา ส่วนสิ่งที่ควรละนั่น ท่านเรียกว่า สิ่งที่มาขัดขวางจิตใจของเรา ถ้าสิ่งเหล่านี้ยังมีแล้ว จิตใจเข้าสู่ความละเอียด ได้รับความสงบสุขได้ยาก คือจากอารมณ์ภายนอก ที่เกิดขึ้น จากตา เห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัส สิ่งเหล่านี้ เรา สำรวม ตา สำรวมหู สำรวมจมูกสำรวมลิ้น สำรวมกาย เหลือแต่ใจดวงเดียว ทีนี้เราเมื่อเราสำรวม ทวารทั้งห้าหรือประตูทั้งห้า เราปิดประตูทั้งห้าได้แล้ว เราเปิดประตูใจเพื่ออบรม แต่ในใจนั่นมีอารมณ์อดีตที่มันดองไว้เรียกว่ากิเลส กิเลสนี้ มันเกิดขึ้นจาก ที่มันมีอยู่ในจิตใจท่านเรียกอาสวะหรือเครื่องดองอยู่ในใจ ได้อาศัยปัจจัยก็คือรูปเสียงกลิ่นรสจากภายนอกนี้เอง แต่เมื่อเราปิดประตูจากภายนอกในปัจจุบัน รูปเสียงกลิ่นรสที่เราใคร่เราชอบใจ ที่เราพอใจ ตั้งแต่อดีตมันสะสมไว้ในจิตใจมันยังไม่หมด จิตใจของเรายังไม่บริสุทธิ์ยังเศร้าหมองอยู่ เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องแก้ไข ทางจิตใจสอดส่องดูจิตใจของเรา เป็นต้น กามฉันทะ ความพอใจ ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราเคยหลง ในรูปหรือในเสียงในกลิ่นในรสใน สัมผัสที่มีอยู่ภายในตัวของเรา ที่ ดองไว้ในจิตใจ อย่าให้มันปรุงมันแต่งขึ้นมา พยายามชำระสะสาง พยาบาท มันอาจจะเป็นอารมณ์ขึ้นมาเมื่อเวลาเรากำหนดจิตมันโผล่ขึ้นมาขัดขวางหลอกเรา อาจจะนึกถึงสิ่งที่ไม่ดีบุคคลที่ไม่ดีเรื่องที่ไม่ดี ที่เขาได้ทำต่อเราไม่ดี ทำให้เราทุกข์ใจเสียใจเราเจ็บใจเกิดพยาบาทอาฆาตขึ้นในใจ ถ้าสิ่งเหล่านี้มีในใจแล้วเป็นเครื่องขัดขวางไม่ได้ทำจิตใจของเราให้สงบ ให้ผ่องใสได้ เราพยายามอย่าให้เกิดขึ้น พยายาม เมื่อมันไม่มีแล้ว ก็แล้วไปเวลามันเกิดขึ้นแล้วก็พยายาม ปล่อย วางเพราะสิ่งเหล่านี้มันปรากฏขึ้นมาเป็นครั้งคราว อาจจะเกิดขึ้นในเวลาที่จิตของเราว่าง จากอารมณ์อย่างอื่น เมื่อเวลาเรากำลังภาวนาให้จิตสงบแล้วมันมักเกิดขึ้น มา เที่ยวมาจรมา ก่อกวนจิตใจของเราท่านเรียกว่ามาร เรียกอย่างหนึ่งท่านเรียกว่ามารคือกิเลสมารนั่นเอง มาขัดขวางไม่ให้จิตใจของเราเข้าสู่ความสงบ ที่เป็นเหตุให้บังเกิดความสุข ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะเกิดขึ้นอีกแบบหนึ่งหลายอย่างมารตัวนี้มันมาในรูปต่างๆเราไม่มีสติรู้เท่าเอาทันเราอาจจะหลง ให้เกิดความเย็นสบายขึ้นมา เราพอใจในความเย็นสบายก็เลย ปล่อยสติ ไม่ตั้งจิต เพ่งเล็งสอดส่องให้มั่นคงลงไป เกิดความง่วงเหงาหานอนครอบงำเรียกว่าถินมิทะ เป็นเหตุให้เราปล่อยธุระทอดธุระ ตกอยู่ในความจิตไม่เอาธุระเอาการงาน เลยหลับไปเสียนึกว่ามีความสุขสบายปล่อยให้หลับ นี่มานี่มันมาด้วยวิธีต่างๆถ้าเรารู้ไม่เท่าถึงการเราก็นึกว่าเรามีความสุขความสบาย เลยก็ยึดเอาความสบายอันนั้น ไม่ได้ภาวนาต่อไป เราก็เลยไม่เห็นความจริง อันเป็นธรรม ที่มีอยู่ในใจเรียกว่าสัจธรรม เราไปได้แต่สิ่งที่หลอกหลอก หรือทำไมอย่างนั้น มันมาขู่เค้นอีกแบบหนึ่ง มันทำให้เจ็บให้ปวดไม่สบายปวดตรงนั้นปวดตรงนี้เกิดความรำคาญ ก็กวนจิตใจไม่ให้สงบ ให้เราปรุงแต่งขึ้นมาถ้า เดี๋ยวนั่งให้เจ็บป่วยเดี๋ยวจะเป็นโรคอย่างนั้นจะเป็นโรคอย่างนี้ จะเกิดอันนั้นขึ้นมา สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ทำจิตใจไม่ให้เป็นสมาธิ ล้วนแต่เป็นอารมณ์หรือบริวารของพญามาร มันมาด้วยวิธีต่างๆเป็นกิเลสมารมันสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้เราได้ทำสมาธิติดต่อเนื่องกันให้ได้เข้าถึงซึ่งความละเอียด หรือถ้ามันไม่มาในรูปนั้น มันจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่อีก ทำให้เราสงสัยในการปฏิบัติในใจของเราเอง เกิดวิจิกิจฉาลังเลในใจ ให้เราทนทุกข์ทรมานเปล่าๆไม่เห็นได้อะไร เราจะได้อะไรหนอ จิตใจของเราจะบริสุทธิ์จริงไหมหนอ มันจะเป็นบุญจริงไหมหนอ มันจะได้อะไร อะไรจะเกิดขึ้น หรือไม่เห็นอะไรเกิดขึ้น ใครปฏิบัติไม่เห็นว่า ดีไปที่ไหน บางคนเขาเที่ยวเล่นไม่ได้ปฏิบัติเขาก็อยู่ได้มีความสุข เรามาทำ ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยเกิดความสงสัย คุณพระพุทธเจ้ามีจริงไหม ก็ไม่รู้คุณพระธรรมมีจริงก็ไม่รู้ พระสงฆ์มีจริงก็ไม่รู้ชาตินี้ หน้ามีจริงก็ไม่รู้ตายแล้วเกิดก็ไม่รู้สวรรค์มีจริงนรกมีจริงแล้วก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ได้ ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไร สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นกิเลสขัดขวางจิตใจของเรา ไม่ให้เรามีความเพียรพยายาม เพราะการภาวนาสมาธินั้นจะต้องอาศัยกำลังจิตคือ วิริยะคือความเพียร เพียรตั้งสติระลึกภาวนา ให้ตั้งมั่น ไม่ท้อถอย จิตจึงจะสามารถตัดสิ่งที่ก่อกวนกิเลสดังกล่าวมาแล้ว ที่กิเลสเหล่านั้นถ้าหากว่าจิตใจของเรามีความเพียร ระลึกทำให้เป็นหนึ่ง รวมกำลังอยู่ในอารมณ์อันเดียวจะมีกำลังสามารถจะต่อสู้กับมัน มันก็พยายาม ก่อกวนจิตเราจิตใจของเราให้เกิดความสงสัย ไม่ให้มีความเพียรแน่วแน่ลงไปให้ความเพียรของเราความพยายามของเราอ่อนแอ ให้สติของเราระลึกฟุ้งซ่านไปทางอื่นไม่ให้เป็นสมาธิมีอารมณ์อันเดียวได้ นี่ วิธีการเหล่านี้เป็นเรื่องการทางมาของนิวรณ์ เรียกว่ากิเลสมารนั่นเอง พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนจะตรัสรู้พระองค์ก็ได้ต่อสู้กับมารพร้อมด้วยเสนามารพร้อมด้วยลูกสาวของพญามาร มาก่อกวนด้วยประการต่างๆตลอดคืนอย่างรุ่ง แต่พระองค์อาศัยขันติสุทันตวิดินา พระองค์อาศัยความอดทน นานาดิธรรมวิดินา อาศัยการเสียสละ บารมีธรรมของพระองค์ อาศัยทาน อาศัยศีลอาศัยสัจจะอาศัยอธิษฐานที่พระองค์ได้อธิษฐานว่า ถ้าเราไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเราจะไม่เคลื่อนจากที่จะไม่เปลี่ยนอิริยาบถ ถึงแม้ว่า ร่างกายนี้จะเหือดแห้งผุพังไปก็ตาม เราจะไม่ออกจากที่นี้ จนกว่าเราจะได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ นี่ล้วนจะเป็นบารมีธรรมที่พระองค์ได้ชนะกิเลสหรือชนะมารมา เราทั้งหลายก็ควรระลึกถึงบารมี ให้มีขันติบารมีที่เราเคยเพียรพยายามมาแล้ว ทำให้มีกำลังขึ้นมา สัจจะบารมีประพฤติจริงใจ เพราะเวลานี้เราตั้งใจภาวนาก็ต้องตั้งใจจริงๆขันติบารมีต้องมีความ อดทน อธิษฐานบารมีเราก็ควรจะอธิษฐานจิตมั่น ในการปฏิบัติอย่าให้ โลเลเหลวไหล หลอกแหลกในจิตในใจ นี่เป็นคุณธรรมที่ ช่วยกำจัดมารเอาชนะมาร เพื่อให้ผ่านไป และจิตใจ ก็จะได้ พ้นจากอุปสรรค หรือทางกันดาร เปรียบเหมือนเราเดินทางไกล มาถึงทางนี้เป็นทางกันดาร ทั้งน้ำทั้งแดดทั้งทรายทั้ง หลายอย่างภัยทางอื่นอีกรอบด้าน โจรผู้ร้ายสัตว์ป่า อันตรายในการเดินทาง ถ้าเราไม่มีความอดทนไม่มีความเพียรพยายาม ไม่มีสำรวมความสำรวมระมัดระวัง ไม่เตรียมกำลังเครื่องมือป้องกันเพียงพอ อาจจะไปเป็นอันตรายระหว่างทางไม่ได้เข้าถึง ซึ่ง เมืองอันเจริญและสถานที่สุขอย่างยิ่ง ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่างเมื่อเราไปถึงแล้ว ฉันใดก็ดี การเราปฏิบัติจิตภาวนาก็เช่นเดียวกัน เพราะกว่าจะ ข้ามความโง่ของในจิตใจของเราได้ จะผ่านความหลง ในจิตใจของเราได้ เพราะความหลงความไม่ฉลาดของจิตใจนี้เองทำให้เราจะต้องต่อสู้ เราจะต้องเพียรพยายามอดทน เพื่อให้จิตใจของเราไม่หลงอารมณ์ที่หลอกลวงหลงทุก อย่างที่มันหลอกลวงให้เราหลงเราจะได้มุ่งมั่น พยายาม ตั้งจิตอันแน่วแน่ ด้วยความเพียรพยายามไม่กลัว เหมือนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ยอมเสียสละสรีระร่างกาย จะเหือดแห้งไปอย่างไรก็ตาม พระองค์แหวกว่ายจนได้ถึงที่สุด เราทั้งหลายซึ่งเป็นลูกศิษย์ ของตถาคตทศพลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีความเพียรอย่างยิ่ง เราสาวก อุบาสกอุบาสิกาเจริญรอยตามพระองค์ก็เอาบารมีธรรมขันติของพระองค์มาประกอบกับจิตใจของเรา เอาความเพียรพยายามเอาสัจจะ เราชำระจิตใจของเราปล่อยวางอารมณ์ที่หยาบหยาบเหล่านั้นให้ได้ สิ่งดังกล่าวมานี้ไม่ใช่เป็นตัวตน มันเป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งบังเกิดขึ้นในจิตเท่านั้นเอง มีสติเท่านั้นเนี่ยทำให้เรารู้จักสิ่งเหล่านี้เมื่อเราสอบไปแล้วที่จิตแล้ว สิ่งใดสิ่งหนึ่งมี มาขัดขวางอยู่ในจิตใจของเราแน่นอนจิตใจของเราจึงไม่ละเอียดลงตามลำดับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายาม ระลึกทำคำบริกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง จะเอาคุณพระพุทธเจ้ามาบริกรรมภาวนาพุทโธ พระองค์ตรัสรู้ พระองค์เป็นผู้ มีขันติมีวิริยะมีสัจจะมีอธิษฐานรวมอยู่ในพุทโธทั้งนั้น เราก็ระลึกไประลึกไปทำใจของเราให้ดี อาศัยพลังศรัทธาในพุทโธ อาศัยเพียรพยายามอยู่กับพระองค์ตลอดเวลาไม่ออกหนี ไม่ออกห่างจากพระองค์อยู่ในพุทโธตลอดเวลาสติก็ระลึกตลอดเวลา ให้รวมเป็นอันหนึ่งกับพระองค์ พุทโธกับผู้รู้กับจิตใจของเราให้เข้ากันเป็นอันเดียวเรียกว่าเอคคตารมณ์ มีอารมณ์อันเดียวแน่วแน่ ไปสักครู่หนึ่ง มารเหล่านั้นก็ตามไม่ทัน ด้วยอานุภาพแห่งพระองค์ จิตใจก็เข้าสู่ความสงบความวิเวก มีกายละหุตาจิตยละหุตากายก็เบาจิตก็เบานั่น กายปัสสธิจิตปัสสธิ กายก็สงบจิตก็สงบ นี่ กายกัมมัญญตาจิตกัมมัญญตากายก็ควรแก่การปฏิบัติจิตก็ควรแก่การปฏิบัติ ควรแก่ความสงบควรที่จะได้รับความสงบจากการปฏิบัติควรที่จะมีความสุข ควรจะมีความเอิบอิ่ม ควรที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมทุกอย่าง เมื่อเราปฏิบัติไปถึงในช่วงนี้แล้ว สิ่งเหล่านั้นจะบังเกิดขึ้นในตัวของเรา เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลาย พยายาม ใช้ความเพียรระลึกให้ผ่านอุปสรรคไป ไม่ต้อง กลัว ไม่ต้องวิตกกังวล เรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้ว เราไม่ต้องกลัว เมื่อเราผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้ว เรียกว่าเราพ้นภัย ขอให้เราทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วจงตั้งอกตั้งใจ สำรวมระวังประพฤติปฏิบัติตาม อาศัยการเพียรพยายามนี้ เป็นผู้ไม่ประมาท จะประสบพบเห็น ความสุขความเจริญที่เราทั้งหลายได้ตั้งใจไว้ตามสมควร แก่กำลังของเราดังบรรยายมายุติแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปนี้ให้ภาวนาต่อไปอีก